สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิป ดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2563 ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคม ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็ สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่มันก็อาจจะสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันค่ะว่า ชาวราศีกรกฎที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Six of Cups 6 ถ้วย Four of Cups 4 ถ้วย Nine of Swords อัศวินถือดาบ The Wheel of Fortune Five of Pentacles 5 เหรียญ ชาวกรกฎนะคะที่ผ่านมา คุณมีอารมณ์ของความ นึกถึงคนเก่าๆ นึกถึงสิ่งเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ คนรักเก่า คนเคยคุย คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆกับคุณอะ คนที่คุณเคยมีความรู้สึกดีๆกับเขา คนคนนี้ มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรนะ หุนหันพลันแล่นนิดนึงนะ เป็นคนที่ทำอะไรนี่ค่อนข้างมีความเอาแต่ใจในตัวเอง มากๆ ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลของตัวเองเป็นหลัก ตัดสินใจอะไรก็ ด้วยความคิดเหตุผลของตัวเองเป็นหลัก อยากได้อะไรก็จะเอาอะนะ ตัดสินใจว่าอย่างไรก็จะเอาอย่างนั้นแหละ อะไรแบบเนี้ย คือคนคนนี้เป็นคนที่ ทำให้คุณรู้สึก โดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกเหงา รู้สึกเหมือนคนคนนี้เขาทอดทิ้งคุณอะ คุณรู้สึกคุณยังคงนึกถึงคนคนนี้อยู่อะ คนที่เขาเคยทิ้งคุณให้เหงา ทิ้งคุณให้โดดเดี่ยว ทิ้งคุณให้อ้างว้างอะ คุณอยากให้ เขากลับมาหาคุณอะคุณอยาก ให้เขา กลับมาพูดคุยกับคุณ กลับมามีความสัมพันธ์กับคุณ คุณอยากกลับไปมีความสัมพันธ์กับเขาหรืออะไรแบบนี้ คุณอยาก นึกถึงอะ เขาเรียกอะไร นึกถึงและอยากมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้อีกสักครั้งหนึ่งอะ คือ ไม่รู้สิคุณนึกถึงเขาอะ คุณคิดถึงเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำให้คุณรู้สึก เศร้าเสียใจ รู้สึกโดดเดี่ยวแค่ไหนแต่ยังไงอะ คุณก็ยังอยากให้เขากลับมา ไม่สนใจใครเลย คุณไม่สนใจสิ่งใหม่ๆคุณไม่สนใจคนใหม่ๆคุณไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นๆที่เข้ามาคุณนึกถึงแต่คนเนี้ยคุณอยากให้คนคนนี้กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอดูหน่อยค่ะว่า คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน King of Swords ราชาถือดาบ Five of Wands ห้าไม้เท้า The Chariot Six of Wands หกไม้เท้า โอเค Five of Swords ห้าดาบ ความเอาตัวเองเป็นที่ตั้งความเอาแต่ใจนี่คือขึ้นมาเลยนะคะคนคนนี้ คือเขาเป็นคนที่ ไม่รู้สิเป็นคนที่แบบ จะเย็นชาก็เย็นชาแต่ว่ามีความดุดันมีความดื้อดึงในตัวเองอะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความแตกต่างกับคุณอะไม่ว่าจะนิสัย ไลฟ์สไตล์ทัศนคติความคิด หรือวิถีชีวิตของเขาอะมันมีความต่างกับคุณเกินไปแล้วมันทำให้ มันมีการขัดแย้งมันมีการไม่เข้าใจกันมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่นั่นน่ะสิเป็นคนที่น่า เอาแต่ตัวเองอะเขาเรียกอะไรนะ ตัวเองถูกตัวเองดีตัวเองเก่งแบบนี้ค่ะแล้วเมื่อด้วยความที่มีความต่างกัน มากเกินไปอะ ซ้ายขวาขาวดำหน้าหลังอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้ความเข้ากันได้เนี่ยมันไม่มีอะทั้งที่รู้สึกดีกันไหมรู้สึกดีต่อกันรู้สึก โอเคกันนะรู้สึกมีความรักให้แก่กันนะแต่ นิสัยก็ส่วนนิสัยอะความรู้สึกก็ส่วนความรู้สึกอะมันไปกันไม่ค่อยได้อะแต่ นั่นแหละค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะการที่เขาตัดสินใจเหมือนเขาตัดสินใจที่จะเดินออกมาหรือตัดสินใจที่จะทิ้งใครมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เขาตัดสินใจด้วยอารมณ์ ด้วยตัวเขาเองเขาตัดสินใจเพราะเหมือนกับว่า เขาตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าเขาชนะ เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะประมาณเนี้ย การที่เขาเลือกจะทิ้งใครหรือตัดสินใจที่จะเดินออกจากใครมันเป็นเพราะว่าความสะใจของเขาล้วนๆในที่ผ่านมาที่มันเกิดแบบเนี้ย มันมีเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะ เบาะแว้งด้วยความไม่เข้าใจกันด้วยความต่างกัน และเขาเลือกที่จะเดินจากไป เลือกที่จะทิ้งคนคนนั้นไว้เพื่ออะไร เพื่อความสะใจของตัวเอง เพื่อว่าตัวเองถูกตัวเองเก่ง ตัวเองดี ตัวเองคิดถูกแล้ว อะไรแบบเนี้ย ไม่แคร์ใคร อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันฟีลลิ่งมันประมาณเนี้ย ขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงของเดือนมิถุนายน 2563 สถานการณ์ความรักของชาวราศีกรกฎ เป็นอย่างไร มาดูกัน Seven of Pentacles 7 เหรียญ The Devil The Hangman Six of Pentacles 6 เหรียญ Two of Swords 2 ดาบ ชาวราศีกรกฎคะในช่วงของเดือนมิถุนายน 2563 สถานการณ์ความรักของคุณอะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนมัน คุณค่อนข้างที่จะ ต้องคิด ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้อย่างหนักหน่วงอะมันเป็นช่วงที่คุณต้องหยุดคิด เพราะว่า มันจะเป็นการตัดสินใจที่มันเหมือนกับว่าตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไปเลยอะคือมันเลยต้องใช้ความคิดต้องใช้เวลา ต้องใช้ อะไรหลายๆอย่างในการไตร่ตรองในการที่จะค้นหาว่าแท้จริงแล้วควรจะทำอย่างไรควรจะตัดสินใจอย่างไรกับความสัมพันธ์เนี่ย มันมีความลังเลในการตัดสินใจมากๆนะคะในช่วงเดือนมิถุนายน คุณมีความลังเลที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่า คุณควรจะ ไปต่อกับคนคนนี้ไหม คุณควรจะไปต่อหรือคุณควรจะหยุดกับคนคนนี้ได้แล้ว มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนต้องชั่งอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเมื่อมีกันเนี่ย ถ้าฉันคบกับคนคนเนี้ย มันจะโอเคไหม ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือความรู้สึกที่เคยมีต่อกันที่ผ่านมาการกระทำต่างๆที่เคยเจอที่เคยได้รับจากเขาคนเนี้ย และสิ่งที่ฉันให้ไปความสัมพันธ์ความรักที่คุณมีให้เขาเนี่ย มันคุ้มไหมมันเป็นสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจคุณพยายามคิดอยู่ว่า ถ้ากลับมาแล้วตัดสินใจที่จะคบกับคนคนนี้ต่อ เลือกที่จะคบกับคนนี้ต่อ มันจะโอเคจริงป่าวะ มันคุ้มเหรอ มันคุ้มไหมกับความรู้สึกกับความรักที่คุณมอบให้เขา มันคุ้มไหมกับสิ่งที่คุณควรจะได้รับ จากคนคนหนึ่งที่ เขาไม่ได้ดีกับคุณขนาดนั้นอะ คนคนนี้นะคะ เมื่อคุณคบอะความรู้สึกที่มีอะ มันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นอะ มันจะมีแต่แบบ energy ด้านลบอะ energy ที่มันทำให้คุณเหนื่อย คบไปก็เหนื่อย คบไปก็ระแวง คบไปก็รู้สึกหงุดหงิดใจ คบไปก็งงว่า คบไปทำไม ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรตรงนี้กับคนคนนี้อะไรแบบเนี้ย การที่มีคนที่เป็นเหมือน The Devil มันทำให้คุณมีความสุขจริงไหมอะ ความรักที่คุณให้ไปเต็มที่แต่การที่คุณได้กลับมากับคนคนนี้คุณโอเคจริงไหมอะ โอเคจริงหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่นิสัยแบบ ไม่โอเคจริงๆ ก็อาจจะ อีกแนวนึงเลยก็คือเขามีความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งอยู่ ด้วยก็เป็นได้นะคะ มันเป็นได้ในสองแบบ คือถ้าคุณไม่คบคนที่นิสัยเหมือนเดวิลก็คือคุณกำลังมีความสัมพันธ์กับคนที่เขามีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ด้วย มันเลยเป็นช่วงที่ นะ ขอคิดนิดนึง เอาดีไหม ตัดสินใจคบต่อดีไหม หรือไปหาสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน 63 อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่า คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึง ในช่วงเดือนมิถุนายน 63 สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร มาดูกัน The Fool Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ The Hermit Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ขอโทษค่ะ โอ้โห The Devil อะ ยังไงนะ เดี๋ยวนะ คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึงนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน 63 สถานการณ์ความรักของเขานะ คือ มันเป็นอารมณ์ของ ของการที่เขาก็นิ่งคิดเหมือนกันนะคะ เขาก็จะอยู่แบบนิ่งๆอ่ะเขาก็จะเก็บตัวนิดนึงเขาก็จะแบบอยากอยู่คนเดียวอยากขอคิดอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ อารมณ์แบบ ขออยู่ชิวๆขออยู่ชิวๆแป๊บนึงหรือว่าเขาอ่ะ อยากที่จะ เริ่มความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งใหม่อ่ะอยากขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งใหม่เพราะยังคงรู้สึกว่าเฮ้ย คนคนนี้ไม่สามารถปล่อยไปได้เลยคนคนนี้ทำให้ฉันยังคงรู้สึกอยู่คนคนนี้ยังทำให้ฉันรู้สึก นึกถึงอยู่ ตัดจากคนคนนี้ไม่ได้เลยอะอะไรแบบเนี้ยมันมีความรักมันมีความรู้สึกว่า มันไม่สามารถวางได้อะแล้วแบบอยากเริ่มต้นใหม่อะ อยากได้รับความรักจากคนคนนั้นใหม่ อยากได้รับการดูแล take care จากคนคนนั้นใหม่เพราะว่าคนคนนี้เมื่อคิดดูแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่ดีนะ เขาเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงให้กับเขาอ่ะแล้วแบบ มันเลยทำให้รู้สึกว่า อยากเริ่มต้นใหม่นะ อยากพูดคุยใหม่ อยากสื่อสารใหม่อยากมามีความสัมพันธ์ใหม่กันอีก แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของเวลาที่เขากำลังคิดอยู่อะค่ะ ว่าเขาจะเอายังไงดีว่าเขาจะเริ่มต้นอย่างไรเขาจะมีวิธีการอย่างไรเขาจะเข้าหาแบบไหน เขาจะพูดอย่างไรจะส่งเมสเสจอย่างไรมีข้อความอย่างไรที่จะส่งอะไรแบบเนี้ยพยายามที่จะนึกหรือว่าพยายามที่จะไตร่ตรองว่า ควรทำยังไงดี ต้องทำอะไรก่อนเป็นลำดับอะประมาณเนี้ยเพราะว่าที่ผ่านมานั่นแหละค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้หรือที่เขามีอยู่มันเป็นอะไรที่ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เขาคงไม่ได้ดีสำหรับคุณอะเขาคงเป็น เหมือนคนไม่ดีคนหนึ่งที่แบบ ที่อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วอยากได้ความรักจากคุณอะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณอะยังอยากจะเริ่มต้นกับเขาไหมคุณจะโอเคกับเขาไหมมันเลยทำให้เขามีความลังเลและมีความคิดที่อยู่คนเดียวก่อน ขอไตร่ตรองขอคิดดูก่อนว่า กูควรเข้าหาเขาไหมในเมื่อกูเป็นคนไม่ดีในเมื่อกูทำไม่ดีกับเขาเยอะในเมื่อ เป็นคนทำให้เขาแบบไม่มีความสุขขนาดนั้นนะ ต้องการความรักนะแต่ คือกูก็ไม่ได้ดีพอเพื่อที่จะให้ความรักกับเขาอะไรแบบนี้มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าขอนิ่งคิดดูก่อน นะคะทั้งที่ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่เนี่ยแหละแต่ก็กลัวว่าจะไม่ได้เพราะว่า เขาก็รู้ตัวอยู่ค่ะว่าเขาก็ไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้น ขอดูหน่อยนะคะว่า ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศี กรกฎค่ะมาดูกัน Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า King of Cup ราชาถือถ้วย The Wheel of Fortune Ask your angel Choose the new direction. No need to worry. สิ่งที่ไพ่อยากบอกกับชาวกรกฎนะคะ คือ คุณมีความรู้สึกว่า กับคนคนนี้กับคนที่คุณนึกถึงอ่ะ คุณก็จะมีความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งว่า คุณอะ ที่จริงคุณก็ น่าจะสามารถควบคุมคนคนนี้ได้นะ คุณสามารถที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้มันไปได้นะ เพราะว่า คุณคิดอยู่ว่า ฉันว่าฉันทำได้ ฉันว่าฉันคุมคนคนนี้ได้ ฉันว่าฉันสามารถ พาคนคนนี้ประคับประคองความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปได้ เพราะคุณคิดว่าทำได้นะ ฉันเป็นคนที่เก่ง ฉันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอะคุณมีความมุ่งมั่นเมื่อคุณรู้สึกดีกับใคร แล้วมันยังคงนึกถึงอยู่ แล้วคนคนนั้นถ้าเขากลับมาอะไรแบบนี้ คุณคิดว่าเฮ้ย ถ้าสู้สุดๆอะ ถ้าคุณอดทนแล้วคุณสู้สุดๆ คุณประคับประคองไปสุดๆ คุณว่าคุณทำได้ คุณสามารถให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณได้ คุณสามารถให้คนคนนี้อยู่ใน control คุณได้ คุณมีความรู้สึกแบบนี้นะ แต่ว่าไพ่อยากบอกว่า Ask your angel ถามนางฟ้าของคุณนิดนึง คือประมาณว่า ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ไหนหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านใดอะนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือ คุณลองถามท่านก่อนก็ได้นะ คือ รู้ว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณโอเค คุณคิดว่าเฮ้ย กูคุมได้นะคนคนนี้ เอาอยู่อะ feeling แบบเอาอยู่นะว่ากูเอาอยู่ แต่ว่าถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง นิดนึงนิดนึงถามนิดนึงถามเขาหน่อยว่า ตั้งจิตดีๆนะคะ แล้วถามเขา แบบว่าท่านคะถ้าหนูคบกับคนคนนี้ ถ้าหนูสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ จริงๆ มันจะไปรอดไหมคะ มันจะโอเคไหมคะ ท่านว่าโอเคไหม หรือว่าท่านพอจะส่งสัญญาณให้หนูรู้หน่อยได้ไหมคะว่า หนูควรจะยังไงกับคนคนนี้ ลองถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้ท่านได้แสดงหรือว่า มีสัญญาณอะไรบางอย่างเพื่อที่จะสื่อถึงคุณนะคะว่า แท้จริงแล้วอะ คุณคิดว่ามันโอเค คุณคิดว่ามัน พวกคุณทำได้อะ แล้วมันได้จริงเปล่าลองดูนะคะ แล้วก็ ไม่รู้สิ King of Cup คนที่เป็น เขาเรียกอะไรคนที่สามารถที่จะมอบความรักให้กับคุณอย่างเต็มที่คนที่มีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณอะ ไม่รู้สิไพ่อยากบอกว่าคุณมีทางเลือกนะ คุณมีทางเลือกใหม่เข้ามา ไม่นานคุณจะมีทางเลือกใหม่เข้ามาเป็นคนที่ เขาจะเข้ามาด้วยความรู้สึก ของเขาจริงๆอะเขาจะเข้ามาด้วยความรู้สึกที่อยากจะดูแลคุณเขาจะเข้ามาด้วยความรู้สึกที่อยากจะ take care คุณ อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอะ ไม่รู้สิทางเลือกอีกทางเลือกของคุณอะคุณจะได้เจอกับทางเลือกใหม่ซึ่งเป็นทางเลือกที่คนคนนั้นอะ เขาพร้อมที่จะมอบความรักที่ดีกับคุณอะเขาพร้อมที่จะดูแลคุณเขาพร้อมที่จะใส่ใจคุณแบบ เต็มเปี่ยมเลยอะ ประมาณเนี้ย สิ่งที่ไพ่อยากบอกอีกก็คือ คุณไม่ต้องกังวลนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณเจอก่อนหน้านี้มันจะดีหรือไม่ดี คุณจะเจอกับใครที่ทำร้ายคุณมามากน้อยแค่ไหนสิ่งที่ไพ่อยากบอกคืออย่า คุณไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะเพราะว่า จักรวาลหรือโชคชะตาเขาจะดึงดูด ใครเข้ามาหาคุณก็ได้อะคือจักรวาลโชคชะตาจะดึงดูดคนที่ดีคนที่เหมาะสมที่คู่ควรมาหาคุณอะ ในไม่ช้านี้หรอกเพราะคุณจะได้เจอกับคนใหม่ทางเลือกใหม่ คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่จะได้เจอแต่คนที่ไม่ดีคุณจะได้เจอแต่คนที่ เอ้ยหลอกลวงทำร้ายจิตใจไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่า ทางเลือกใหม่โชคชะตากำลังดึงเขามาให้คุณอยู่ซึ่งคนคนนี้พร้อมที่จะ ดูแลคุณอย่างเต็มที่เลยนะคะโอเค ขอดูหน่อยค่ะว่า ราศีอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรดาวอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนมิถุนายน 63 มาดูกัน ไฟก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลูโตพิจิก โอเค Cancer กรกฎ เมษสิงห์ธนูพิจิกแล้วก็กรกฎ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย